สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ ลายเบสิกนะคะ เป็นลายน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะทำด้านหลังไว้ใส่เหรียญที่หลังอีกเช่นเคยนะคะ แบบนี้ ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบสวยดอกใหญ่น่ารักนะคะ แบบนี้ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ แล้วก็มีเทปใสนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา2สีลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ สีส้มนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่30เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ตัดปลายแหลมนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลยทั้ง2ด้านนะคะ แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ ลงมา10เซนติเมตรค่ะ พับลงมาลักษณะนี้แล้วรีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ เส้นสีขาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่20เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ตัดปลายแหลม1ด้านค่ะ สีของริบบิ้นนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เราก็ จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นสั้นจะอยู่ด้านล่างนะคะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ แบบนี้ ริบบิ้นเส้นที่3นะคะ คล้องเส้นที่2ค่ะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่1นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆดึงออกมากว้างๆนะคะ แบบนี้แล้วก็ ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงนะคะ แบบนี้เลย ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยก็ให้นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ พอเราได้แบบนี้เพื่อนๆก็พับริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ เส้นยาวขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แบบนี้เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับรีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างเพื่อนๆก็สอดเข้าช่องนะคะ ด้านล่างตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ สอดนะคะ ให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นนะคะ แบบนี้เพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็สามารถหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงให้กระชับรีดมุม ดึงให้กระชับรีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้การริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเส้นยาวจะอยู่ด้านบนนะคะ แบบนี้ เราก็จะมาเริ่มทำกลีบนะคะ ด้านในตรงนี้ค่ะ กลีบแหลมตรงนี้นะคะ ทั้ง4กลีบนะคะ เราก็จะจับนะคะ แบบนี้ จับแบบนี้ค่ะ เราจะทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ ให้เพื่อนโค้งริบบิ้นนะคะ พับปลายริบบิ้นมาลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้แล้วก็ พับปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องด้านหน้าของเส้นของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ลักษณะนี้เลย เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้ออ่อนนะคะ จะยับง่าย เพื่อนๆต้องมือเบานะคะ ดึงเบาๆค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ เส้นที่2 พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ แล้วก็ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็โผล่ด้านล่างตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ค่อยๆดึงกลีบนะคะ แบบนี้ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้ เส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ แบบนี้ นำปลายริบบิ้นนะคะ พับลงมานะคะ แล้วก็สอดช่อง ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ สอดเข้าตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นนะคะ ลงมาแบบนี้ สอดตรงนี้ค่ะ สอดช่องตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ เพื่อนๆก็ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ เพื่อนๆก็ดูนะคะ จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดูกลีบให้เท่ากันนะคะ เราจะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะนำริบบิ้นเส้นสั้นที่เราตัดไว้4เส้นนะคะ มาสอดตรงนี้ค่ะ ระหว่างกลีบตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เราก็จะสอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ถ้าสอดยากนะคะ เพื่อนๆใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ จะชนกับมุมตรงนี้พอดีนะคะ ชนกับมุมตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ให้เพื่อนๆสอดนะคะ ให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดันเขาเข้าไปนะคะ ลักษณะนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3นะคะ สอดตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ เพื่อนๆก็สอดนะคะ เหมือนเดิมตรงนี้นะคะ แบบนี้ ด้านบนนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ เส้นสีขาวก็จะอยู่ระหว่างกลีบตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหมุนเกสรนะคะทำกลีบนะคะ ตรงนี้เลยนะคะทำกลีบสีขาวนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะจับริบบิ้นขึ้นมาซ้อนกันค่ะ ริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ทับเส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4นะคะ ตรงนี้ เส้นที่4อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทับเส้นที่3นะคะ แบบนี้ ซ้อนทับกันลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ เราจะได้แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้าน ขวามือพับริบบิ้นลงมามือซ้ายนะคะ ช่วยจับประคองนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ พับแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ดึง มุมตรงนี้ให้ตึงๆนิดนึงนะคะ ดึงให้แน่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ เกสรเราก็จะได้ไม่เด้งนะคะ แบบนี้ พับลงมานะคะ ใช้นิ้วโป้งกดเกสรตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เราจะหมุนประมาณ1รอบนะคะ ถึง1รอบครึ่งนะคะ เราจะหมุน1รอบครึ่งค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย หมุนประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ปล่อยนะคะ ปล่อยริบบิ้นเส้นที่1ออกมานะคะ ตรงนี้ เส้นนี้นะคะ เพื่อนๆก็ปล่อยออกมาลักษณะนี้ค่ะ เราก็จับเส้นที่ยังไม่ทำไว้แบบนี้ พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้แล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ มุมนี้เลย ตรงมุมนี้นะคะ สอดเข้าไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ แบบนี้เราก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงกลีบค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ เส้นที่2 เพื่อนๆก็ปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ แบบนี้ เราก็จับนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำเส้นสีขาวพับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3นะคะ ปล่อยออกมานะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดมุมนี้ ถ้าสอดยากเพื่อนๆก็ ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ ก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4 พับปลายริบบิ้นลงมาสอดมุมนี้ค่ะ ตรงนี้เลย จากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆดันนะคะ ค่อยๆ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ถ้าเราดึงแน่นไปแล้วก็ดันเขาออกมาแบบนี้นะคะ ดันกลีบออกมานะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็จัดกลีบเขาให้เท่ากันเลยนะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้เราก็จะมาทำกลีบด้านนอกตรงนี้กันต่อเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ กลีบด้านนอกนี้นะคะ เราก็จะทำเส้นยาวนะคะ 2เส้นตรงนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ เส้นยาวนะคะ สีส้มกับสีขาวนะคะ เราจะสอดเข้าตรงนี้ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าระหว่างกลีบตรงนี้นะคะ ในกลีบนี้นะคะ กลีบสีส้มตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ สอดเข้าไปตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ แล้วก็นำริบบิ้นเส้นสีส้มนะคะ สอดนะคะ ตรงนี้เลย เราจะสอดทีละเส้นนะคะ เพื่อนๆก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ตรงนี้ต้องมีแหนบช่วยดันนะคะ ปลายของริบบิ้นจะมาผูกตรงนี้ค่ะ เพื่อนต้องค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ เส้นที่2เราก็สอดเข้าไปช่องเดิมนะคะ ด้านบนของเส้นสีส้มนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะแบบนี้ เราก็ดึงนะคะแบบนี้เลย จะได้แบบนี้ เส้นที่2นะคะ พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย เพื่อนก็ดึงนะคะแบบนี้ เส้นสีขาวแล้วก็สอดเข้าไปช่องเดิมนะคะ แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆสอดยากต้องใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นเขาก็โผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3นะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิม สอดเข้าไปในกลีบตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ เส้นสีขาวแล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีขาวตรงนี้ เส้นที่2ตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แล้วก็สอด ตรงนี้เลย เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดึงกลีบให้เท่ากันเลยนะคะ ดูมุมกลีบให้เท่ากันนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วก็ตัดตกแต่งตามชอบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นที่เหลือตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ต้องการจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ เส้นที่มีสีขาวด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็สอดนะคะ สอดทั้ง4เส้นนะคะ เพื่อนๆจะนำเหรียญมาวางเลยก็ได้นะคะ จะไม่สอดก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ จะตัดริบบิ้นเส้น สั้นออกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ให้เพื่อนตัดเส้นสีขาวออกด้วยนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นไว้4เส้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ แล้วก็จะเหลือริบบิ้นไว้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้ สานลายขัดนะคะ แบบนี้เลย อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราก็จะทำไว้ลักษณะนี้ เพื่อนๆก็สอดตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วนำเทปใสมาติดนะคะ ตรงนี้ ติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็ไม่ให้เหรียญแล้วหลุดด้วยนะคะ แล้วก็ติดแบบนี้ค่ะ แบบนี้สามารถทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ